พี่บอยบอกเลยค่ะว่าเรายังคงเกาะติดนะคะสำหรับสถานการณ์รัสเซียยูเครนนะคะที่ตอนนี้เอาจริงๆก็
อืม
เกินเดือนมาแล้วนะพี่บอยที่เกิดสงครามขึ้นนะคะซึ่งก็ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะยาวขนาดนี้
อืม ใช่ใช่วันนี้ก็30เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะตัวเลขคือตามกันทุกวันจนไม่แน่ใจว่าวันนี้30 31หรือ32เข้าไปแล้วเนี่ยนะก็ยังต้องตามกันต่อไป
ใช่ค่ะแต่ว่าสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าทิศทางนะคะก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นนะคะการเจรจาก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นไปได้มากขึ้นเอาจริงๆตอนนี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่ามันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะพี่บอยเรื่องของหน้าแล้วอะว่าโอเคคุณจะยอมในการที่จะลดลาวาศอกกันอย่างไรเพียงแต่ว่าศักดิ์ศรีมันค้ำคอไงในช่วงเวลาแบบเนี้ยนะคะแต่ว่า
อืม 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 อืม
ภาพรวมค่ะก็ดูเหมือนกับว่าทิศทางเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะคะเมื่อวานนี้ช่วงเย็นก็มีการรายงานออกมานะคะว่ากระทรวงกลาโหมของรัสเซียเนี่ยออกมาบอกว่าจะลดปฏิบัติการทางทหารในกรุงเคียฟค่ะและเซอร์นิฮิฟนะคะหลังจากการเจรจารอบใหม่ดูเหมือนกับมีแนวโน้มว่าจะเกิดการตกลงสันติภาพขึ้นค่ะแล้วก็เปิดทางไปสู่การเจรจากันระหว่างปูตินนะคะแล้วก็เซเลนสกี้ค่ะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ของสหรัฐเนี่ยได้ออกมาโต้แย้งคำกล่าวอ้างของรัสเซียบอกว่าการเคลื่อนย้ายกองกำลังทหารที่อยู่ใกล้กรุงเคียฟนั้นเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนตำแหน่งแต่ไม่ได้เป็นการถอนกำลังอย่างที่รัสเซียอ้างอันนี้มันก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะคะคือศัพท์ที่ทางรัสเซียใช้เนี่ยจะเป็นลักษณะที่ดูเหมือนกับว่าไม่ได้เป็นการเข้าไปบุกรุกใช่ไหมคะอย่างก่อนหน้านี้เขาจะไม่ใช้คำว่าเข้าไปบุกรุกเนาะแต่ใช้คำว่าเป็นกองกำลังปฏิบัติการทางทหารนะคะอย่างรอบนี้เนี่ยเขาก็ใช้คำว่าเป็นการลดปฏิบัติการทางทหารแต่ว่าทางด้านของ
อืม
ยูเครนเนี่ยอาจจะมองแตกต่างกันออกไปค่ะหรือว่าทางฝั่งสหรัฐเนี่ยก็จะมองออกไปว่าแบบนี้เรียกว่าเป็นการบุกรุกหรือการที่คุณถอนออกมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นการถอนกองกำลังทางทหารนะแต่ว่าเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งเท่านั้นเองค่ะประเด็นนี้เนี่ยก็ไปสอดคล้องกับคำกล่าวของเจ้าหน้าที่อาวุโสของยูเครนที่ออกมาโต้แย้งรัสเซียเช่นเดียวกันนะคะว่ายังมีกระสุนแล้วก็จรวดที่ถล่มในกรุงเคียฟและเมืองเชอร์นิฮิฟอยู่โดยนายวาดิมเดนิเซนโกค่ะ ก็เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยระบุนะคะว่าไม่มีพื้นที่ไหนของเมืองที่ไม่มีเสียงไซเรนขณะที่ประชาชนในยูเครนมากกว่า 4 ล้านคนยังคงทยอยอพยพออกจากพื้นที่อย่างต่อเนื่องล่าสุดคำกล่าวอ้างของรองนายกรัฐมนตรียูเครนค่ะระบุว่ายูเครนและรัสเซียได้ตกลงกันถึงแนวทางอพยพแล้วซึ่งจะมีช่องทาง 3 แห่งให้ได้อพยพนะคะ จากรายงานล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าว CNN ค่ะในเมืองลวิฟประเทศยูเครนนะคะก็ระบุว่าทางการของรัสเซียและยูเครนเห็นพ้องต้องการเกี่ยวกับการเดินทางอพยพใน 3 แห่งข้อมูลดังกล่าวออกมาจากอิเรนาวาเรสชุกนะคะรองนายกรัฐมนตรีของยูเครนค่ะที่มีใจความบอกว่า ทางแรกคือช่องทางการอพยพของพลเมืองของเมืองมาริอูโปลให้เดินทางย้ายไปยังเมืองเบียเดียนส์ ทางที่2ก็คือการอพยพผู้คนค่ะจากมาริโทโปลและทางสุดท้ายคือการให้พลเมืองที่มียานพาหนะส่วนตัวย้ายจากเมืองเอเนโฮดาไปยังเมืองซาปอริเซียค่ะ ซึ่งอิราน่าเนี่ยระบุว่าขบวนรถโดยสารและรถบรรทุกพลเมืองที่ได้รับความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมได้ออกจากเมืองซาปอริเซีย โดยทางการของยูเครนได้เรียกร้องให้กองกำลังของรัสเซียปฏิบัติตามพันธกรณีที่พูดคุยกันไว้เรื่องของการเปิดทางด้านมนุษยธรรมค่ะ รองนายกคนดังกล่าวเนี่ยบอกอีกด้วยว่าการเจรจาระหว่างคณะผู้แทนทั้งสองประเทศที่เจรจากันที่อิสตันบูลประเทศตุรกีก็ได้มีการพูดคุยถึงข้อเสนอสำหรับการอพยพพลเมืองที่ได้รับผลกระทบจากสงครามซึ่งก็ได้แก่เมืองคาคีฟกรุงเคียฟเคอร์ซอนเซอร์นิฮิฟซูมีซาปอริเซียแคว้นโดเนสแล้วก็ลูฮันส์รวมไปถึง มิโคไลฟ์ด้วยนะคะซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะนายกรัฐมนตรีวาดิมบอยเชนโกค่ะก็กล่าวในการให้สัมภาษณ์สดทางโทรทัศน์บอกว่าน่าเสียดายที่เราอยู่ในมือของผู้ครอบครองแล้ววันนี้และไม่ใช่ทุกอย่างที่อยู่ในอำนาจของเราซึ่งเป็นการยอมรับไกลๆนะคะว่าหลายพื้นที่ของยูเครนเนี่ยถูกรัสเซียยึดครองแล้วค่ะ มากกว่านั้นเนี่ยบอยเชนโกก็ยังเรียกร้องด้วยให้มีการอพยพประชากรมาริอูโปลที่คนยังติดค้างอยู่ในเมืองมากกว่า 400,000 คนเจ้าหน้าที่ยูเครนกล่าวหาว่ากองกำลังรัสเซียป้องกันไม่ให้ขบวนอพยพเข้าหรือออกจากเมืองท่าทางตอนใต้ได้อย่างปลอดภัยค่ะ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ของรัสเซียออกมาประกาศเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะบอกว่าจะมีการลดระดับความรุนแรงทางปฏิบัติการทางทหารรอบๆเมืองเคียฟและเมืองเซอร์นีฮิฟในพื้นที่ทางตอนเหนือของยูเครนแต่ว่าเจ้าหน้าที่อาวุโสของยูเครนค่ะเขาออกมาโต้แย้งทันทีเลยนะคะบอกว่าไม่จริงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะไม่มีพื้นที่ใดเลยที่ไม่มีเสียงไซเรนค่ะเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวเนี่ยระบุบอกว่ามีสัญญาณเตือนดังไปทั่วประเทศในช่วงเวลากลางคืนโดยวาดิมบอยเชนโกที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของยูเครนก็มีการกล่าวเสริมอีกด้วยบอกว่าไม่มีพื้นที่ไหนเลยที่จะไม่มีเสียงไซเรนจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคดอนบัสนะคะที่มีปลอกกระสุนและเศษซาก เขาเรียกว่าเป็นเศษซากจรวดนะคะหลายลูกที่ยิงเข้ามายังเมืองต่างๆดังนั้นเนี่ยเขาจึงเชื่อว่าไม่จำเป็นที่จะต้องพูดว่าตอนนี้ทางการรัสเซียกำลังลดความรุนแรงของปฏิบัติการเพราะว่าดูแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นมากไปกว่านั้นค่ะในเมืองเออร์พินนะคะกองกำลังของยูเครนก็ได้ค้นพบทุ่นระเบิดและกับดักระเบิดจำนวนมากรวมถึงร่างที่ติดอยู่กับระเบิดที่พวกเขาเคลียร์พื้นที่ด้วยค่ะ ส่วนฝั่งของ กลาโหมอังกฤษนะคะก็ออกมาชี้บอกว่ากองกำลังรัสเซียบางส่วนเนี่ยถอยไปที่เบลารุสเพื่อจะไปจัดขบวนทัพใหม่โดยก่อนหน้านี้เนี่ยฝ่ายรัสเซียประกาศเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกว่าสงครามยูเครนเฟส1สิ้นสุดไปแล้วและต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นปฏิบัติการของรัสเซียจะเข้าสู่เฟสแรกโดยเน้นเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกของยูเครนเป็นหลักขณะที่หน่วยข่าวกรองของกระทรวงกลาโหมของสหราชอาณาจักรก็มีการออกมาชี้แจงค่ะบอกว่าหน่วยทหารของรัสเซียบางส่วนเนี่ยได้ถอยร่นกลับไปยังประเทศเบลารุสหลังจากที่สูญเสียกองกำลังอย่างหนักจากสมรภูมิรบในยูเครนดังนั้นกองทัพของรัสเซียจะจัดระเบียบและขบวนทัพใหม่ในเบลารุสและชดเชยการเคลื่อนที่ภาคพื้นดินที่สูญเสียไปด้วยการโจมตีปืนใหญ่และขีปนาวุธค่ะ ส่วนสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะคะเราพาไปดูที่กรุงเคียฟค่ะเมืองหลวงของยูเครน ซึ่งกรุงเคียฟเนี่ย ถือว่าเป็นยุทธภูมิสำคัญเลยที่รัสเซียต้องการจะเข้ามายึดครองนะคะเพราะว่าเป็นเมืองหลวงด้วยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ารัสเซียยึดครองกรุงเคียฟได้นั่นก็เท่ากับว่ารัสเซียเนี่ยสามารถยึดครองยูเครนได้แล้วไกลๆมันเป็นเชิงสัญลักษณ์แบบนั้นนะคะขณะที่ฝั่งกองทัพยูเครนเองค่ะเขาก็ยังคงต้านทานกำลังเอาไว้ได้อย่างสูงสุดเจ้าหน้าที่ของยูเครนเนี่ยออกมากล่าวบอกว่าไม่มีการลดกำลังลงในการสู้รบกันเพียงชั่วค่ำคืนแม้รัสเซียจะอ้างบอกว่ามีแผนที่จะลดจำนวนทหารและปฏิบัติการทางทหารรอบกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนและเมืองเชอร์นีฮิฟทางตอนเหนือค่ะวันนี้ทางสถานีโทรทัศน์ CGTN ของจีนเนี่ยนะคะก็มีการเผยแพร่ภาพของโรงละครค่ะในมาริอูโปที่ถูกโจมตีออกมาล่าสุดเป็นภาพที่สื่อของจีนพยายามจะเข้าไปถ่ายทำโรงละครแห่งนี้อย่างยากลำบากซึ่งจากภาพเนี่ยจะเห็นได้เลยนะคะว่าโรงละครเนี่ยโอ้โหเสียหายหนักเหมือนกันขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้เห็นภาพการรายงานข่าวของสื่อจีนที่กำลังพยายามจะเข้าถึงพื้นที่แต่ว่าทำได้ไม่ง่ายเลยค่ะเพราะว่ามีการปะทะแล้วก็ได้ยินเสียงปืนเป็นระยะนะคะ โรงละครแห่งนี้เนี่ยถูกโจมตีเมื่อวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งฝ่ายยูเครนเนี่ยบอกว่าการโจมตีอย่างเลือดเย็นของฝ่ายรัสเซียเลยทีเดียว เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีภาพหลักฐานชี้นะคะว่ามีความพยายามที่จะเขียนข้อความขนาดใหญ่ใกล้กับโรงละครแห่งนี้ด้วยคำว่าเด็กเป็นภาษารัสเซียค่ะเพราะเขาหวังว่าโรงละครแห่งนี้เนี่ยจะไม่ถูกโจมตีนะ แต่ว่าสุดท้ายก็ยังถูกโจมตีอยู่ดี ไม่ใช่แค่โรงละครเนาะก่อนหน้านี้เราเห็นภาพที่ทางฝั่งยูเครนเนี่ยบอกว่าพวกโรงพยาบาลต่างๆที่เขาใช้ในการดูแลผู้ป่วย โดยปกติแล้วกฎกติกาสากลเนี่ยจะไม่โจมตีไปที่พื้นที่โรงพยาบาลหรือว่าพื้นที่ที่จะทำให้เด็กเสียชีวิตได้นะคะ แต่ว่าก็เห็นภาพที่มีการโจมตีโรงพยาบาล แต่ว่าทางฝั่งรัสเซียก็ออกมาปฏิเสธเช่นเดียวกันนะคะ รายงานระบุว่าการโจมตีโรงละครเนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตราว 300 คนทันที ขณะที่รัสเซียค่ะปฏิเสธว่าไม่ได้มีการโจมตีโรงละครแห่งนี้ แล้วก็ย้ำว่ารัสเซียไม่ได้มีเป้าหมายโจมตีประชาชนมาตั้งแต่แรก แต่ว่าที่ต้องจับตาก็คือว่ายูเครนเนี่ยร้องขอให้มีการการันตีความมั่นคงของยูเครนค่ะ โดยอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าถ้าหากว่ายูเครนยอมรับสถานะเป็นกลางแล้ว ยูเครนเองก็ต้องการให้มีการการันตีเหมือนกันว่าต่อจากนี้ไปจะไม่มีใครที่จะเข้ามารุกรานยูเครนได้อีก ยูเครนเสนอนะคะว่าขอให้ชาติเหล่านี้ก็คือตุรกีนะที่ยื่นมือเข้ามาเป็นตัวกลางในการเจรจา อิสราเอล โปแลนด์ แล้วก็แคนาดาค่ะทำหน้าที่เป็นชาติที่ช่วยการันตีว่าคุณเนี่ยจะให้ความมั่นคงกับยูเครนด้วยนะคะ คำถามก็คือว่าแล้วชาติเหล่านี้ที่เราเอ่ยมาเนี่ยต้องทำอะไรล่ะเพื่อที่จะเป็นการการันตีความมั่นคงให้กับยูเครนนะคะ เปรียบง่ายๆก็คือว่าถ้านาโต้มีมาตรา 5 ที่ระบุว่าหากชาติสมาชิกใดถูกโจมตี ก็จะถือว่าเป็นการโจมตีสมาชิกนาโต้ทั้งหมด ซึ่งทั้ง 4 ชาติที่ยูเครนเสนอมาไม่ว่าจะเป็นตุรกี อิสราเอล โปแลนด์ แคนาดา จะต้องทำตัวเหมือนกับ เป็นกฎข้อที่ 5 ของนาโต้แบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นมาตรา 5 ของนาโต้นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าหากว่าวันไหนที่ยูเครนถูกโจมตี ประเทศ 5 ประเทศเนี้ย คุณต้องยึดหลักเดียวกับนาโต้นะ คือคุณต้องเข้ามามีบทบาททันที เพราะถือว่าเป็นการโจมตีชาติสมาชิกของคุณเหมือนกันนะคะ ซึ่งทั้ง 4 ชาติที่ยูเครนเสนอขึ้นมาเนี่ยจะยอมเป็นชาติการันตีความมั่นคงให้กับยูเครนหรือเปล่า อันนี้คือคำถามนะคะ จากสถานการณ์ตอนนี้อย่างน้อยที่สุดตุรกีค่ะเป็นชาติแรกเลยที่ยินยอมว่าโอเคฉันจะเป็นชาติการันตีความมั่นคงให้กับยูเครน เพราะว่าตุรกีเองเนี่ยก็เป็นตัวกลางในการเจรจาครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็อยู่ในสถานะที่ต้องยอมทุกอย่างเพื่อจะให้สันติภาพเกิดขึ้น แต่ถ้ามองในมุมเดียวกันอิสราเอลก็น่าจะยอมเป็นชาติการันตีให้ยูเครนเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเคยพยายามจะเข้าไปมีบทบาทเป็นตัวกลางการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนเหมือนกัน ซึ่งโปแลนด์เนี่ยก็น่าจะต้องยอมเหมือนกันนะคะในการเป็นชาติการันตีให้กับยูเครน เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดค่ะโปแลนด์ก็เป็นเพื่อนบ้านของยูเครน สถานการณ์ในช่วง1เดือนที่ผ่านมาก็สะท้อนให้เห็นแล้วว่าความมั่นคงของยูเครนมันก็สะท้อนไปถึงความมั่นคงของโปแลนด์ด้วยนะคะ แต่แคนาดาอันนี้คงต้องดูกันต่อไปค่ะว่าจะยอมเป็นชาติการันตีให้กับยูเครนหรือเปล่า อีกข้อหนึ่งที่น่าจับตานะคะ ถึง การเป็นข้อเสนอของยูเครนกลับไปถึงรัสเซียก็คือว่ายูเครนเนี่ยจะยอมเป็นกลางแต่ก็ต้องเปิดทางให้ยูเครนเข้าร่วมเป็นสมาชิกสหภาพยุโรป หรือหมายความว่า เป็นกลางก็ได้ แต่ว่ายูเครนจะต้องเข้าร่วมกับ EU ได้ด้วย ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นคำถามเหมือนกันว่ารัสเซียจะยอมหรือเปล่า เพราะว่าแม้การรวมกลุ่มกันในสหภาพยุโรปจะไม่ได้เป็นความร่วมมือทางทหารแบบที่ยูเครนอยากจะไปเข้าร่วมกับนาโต้นะคะ แต่ว่ามันก็เป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจและสังคม ก็อาจจะทำให้ยูเครนไปยิ่งใกล้ชิดกับฝั่ง ยุโรปมากขึ้นก็ได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่ารัสเซียเนี่ยจะตีความยังไงว่าการที่ยูเครนเข้าร่วมกับ EU จะเป็นการเอนเอียงไปหาตะวันตกหรือไม่นะคะ อันนี้คือสรุป wrap up ล่าสุดเลยสำหรับสถานการณ์รัสเซียยูเครน ซึ่งดูเหมือนกับว่าจะ มีหนทางในการเจรจาเนาะภายใต้การเจรจาของตุรกีนะคะที่ยื่นมือมาแต่ว่าข้อเรียกร้องของยูเครนก็ต้องบอกว่าเขาต้องป้องกันตัวเองเต็มที่เหมือนกันนะ
อืม
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้